นะครับ มาลุยกันครับ กับง่ามยางกลมนะครับอันนี้ขัดใหม่นะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์เจอกันครับ เปิดขายแน่นอนตอนนี้ปิดร้านอยู่ครับหลังสงกรานต์ปี64ครับเจอกันแน่นอน เดี๋ยวรอดูนะครับลูกดอกหนักน้ำหนักดีมากครับเดี๋ยวต้องยิงเผื่อนะครับ คาดว่ายิงปลาไม่เข้า เรียบร้อยครับตายหงายท้องเลยครับ ทะลุนะครับเป็นไงครับเห็นไหมครับ แหลมนะครับแหลมนี่ครับลูกดอกแหลมเลยครับนี่ ดอกแหลมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมยิงปลาทะลุ รถมาครับรีบไปหน่อย <laughs> ได้ครับ <laughs> นี่ครับ ทะลุนะครับ
ตัวกำลังดีเลย
ครับตัวกำลังสวยเลย ลูกจีนนะครับ เรียบร้อยครับ ครับทะลุนะครับ ตัวไม่ใหญ่ เกือบไม่โดนนะครับน้ำมันลึกไปหน่อย ขาวๆในน้ำมัน โดน ลองยิงระยะ6 เมตรดูนะครับ 6-7 เมตร โอ้ลูกน้ำหนักดีครับลูก ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนู่น ใต้สะพานครับ ดักครับดัก ใต้สะพานนะครับ เรียบร้อยครับ ยิงไกลมันก็ทะลุอยู่นะ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ ครับลอยอยู่นะครับ ครับระยะ6 เมตร 7 เมตร ตัวไม่ใหญ่ เรียบร้อย เนี่ยผมก็ยิงเข้านะครับเนี่ย ว่าไม่โดนครับลูก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดอกสว่านดีกว่า ว่าผมจะยิงไม้ปูนแล้ว ปลาจะลอยไกลละ ลอยติดกำแพงครับ ไม้ปูนเนี่ยปลาลอยฝั่งโน้นนะผมไม่ได้ยิง ไปแล้วจวด อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันเหนื่อย ยังไงครับตัวสวยด้วย ครับ นี่ ผมจะเอาลูกดอกของผม ลูกยาวนะครับส่วนมาก ผมจะถนัดลูกยาวมากกว่าลูกสั้นนะครับ ใช้ลูกยาวที่ผมทำนะครับ ทำขึ้นมาเองใช้เองครับเอาไว้กับไม้ปูนนะครับมันชอบลอยนะครับ ชอบลอยอยู่ ตรงเสาปูนบ้างนะกำแพงบ้างนะครับ ครับลูกที่ผมทำเอง อย่างนี้ยิงได้ทุกลูกนะครับ โอ้อยู่ข้างหลังผมนี่ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่มันลอย ซ้ายลอยขวาเลย โดน โอ้โห ยิงตัวนี้แล้วตัวใหญ่ลอยมา เฮ้ย ไปแล้ว ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ไปแล้ว เลยถุงไหมครับเลยถุง ข้ามหัว เอาถุงออก ถุงสะพายเลยนะครับ จะ ใส่ถุงปุ๋ยครับ ครับ นี่ถุงปุ๋ยนี่ ครับต่อครับต่อ กลางลำครับ ขึ้นมาแบบนี้ กลางลำสิครับ ขึ้นมาแบบนี้ก็โดนสิครับ ดูตัวครับตัวสวยครับ กลางตัวเลยนะครับเห็นไหม เหลือแล้วครับ ครับสอดพุทธ เต็มหัวครับ ครับ โดนหัวครับเป็นไรครับแตก ฉีกเลยครับ ยัด ทันไหม <laughs> สาวมองตัวนู้นมันขึ้นอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่โดนเลย ไว้ครับ กลับกันดีกว่าครับ นะครับผลงาน เดี๋ยวไปสรุปผลงาน ยางกลมนะครับง่ามตัวใหม่นะครับไม่ใช่ตัวนั้นจะแคบกว่านะครับตัวคลิปที่แล้วนะครับจะแคบกว่า ตัวนี้ ครับตัวนี้ผมขัดใหม่ครับทำผิวใหม่นะครับ พันโหนกใหม่ นะครับก็ มีจำหน่ายแน่นอนครับตอนนี้สั่งเข้ามาเพิ่มแล้ว อันนี้ตัวนี้ตัวทดลองนะครับ สั่งเข้ามาเพิ่มแล้ว หลายคนก็ได้ใช้แล้วนะครับในกลุ่มในเพจ ครับ กับยางทีเด็ดนะครับยิงลูกส่งลูกได้ดีมากยางผม ไม่ต้องห่วงครับ มาแน่นอนครับง่ามตัวนี้ ครับจะลงในเพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ เข้าทาง Facebook นะครับเพจนะครับ Facebook แม็กไอติมซ่าหรือว่าเพจเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับนี่ครับ ลอกมีสีน้ำเงินสีแดงดำนะครับมาแน่นอน ครับโอเคนะครับ มันๆทุกท่านนะครับใครได้ออกหมาย โอ้ไอ้กบเหรอ เอาได้ครับ สรุปผลงานนะครับนี่ครับ ง่ามตัวใหม่ครับนี่ขัดใหม่โคตรเด็ดครับกับยางเขียว5 มิล ครับ ครับ ไปกับนายยอดครับวันนี้ครับทีเด็ดทีเด็ดนี่ผมขัดใหม่นะครับ ยาง ครับ เดี๋ยวมีจำหน่ายนะครับเลยสั่งเพิ่มไปแล้วมา20ตัวหมดแล้วครับ ยังไม่ได้ลง YouTube เลยหมดแล้ว ครับ ใส่งามครับใส่สวยๆนะครับ นะครับ ครับ